I'm not sure they can gather themselves.
แทงลูกนี้ให้กับธีรศิลป์อีกแล้วครับธีรศิลป์ครับลูกนี้ซักโล่งๆครับโอ้โหธีรศิลป์แดงดา สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว MTA TT Channel วันนี้มาเร็วๆ หายไปนานเลยไม่มีอะไรทำ เวอร์ชันมือถือตอนนี้ดูก่อยๆยังไงไม่รู้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น full team ทีมชาติไทยพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ไม่มีอะไรทำหายไปนานเลย ไม่ค่อยจะมีเวลาซะด้วย เรามาดูโอ้ไม่ฟิต ไม่ฟิตเยอะเลยเรามาดูฝั่งบุรีรัมย์ดีกว่า นี่ไงครับ เขายังไม่อัปเดตนะ เวอร์ชันมือถือเวอร์ชัน ไม่เป็นไรเรามาเล่น full team เลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนเรามาเปลี่ยนก่อน ใครอ่ะไม่ฟิตไม่ฟิต เอาศิวรัตน์เจอศิวรัตน์ดีกว่า โอ้โห ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แล้วกัน เอาไปเลยกันเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้ทำคลิปสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีเวลาและไม่มีอะไรทำซะด้วย
So, perfect blue skies, almost
เรามาดูว่าทีมชาติไทยพบกับทีมบุรีรัมย์
are in the conditions for the beautiful game. The backdrop here, picturesque,
สุนัขส่งให้สุดชัยสุดชัยส่งให้ทอมเบียร์ทอมเบียร์ส่งให้ธีรทรธีรทรยังไงลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านครับ
Helping to raise the level of sound by
นี่ครับ
a few decibels. Shirt sleeve order, very much the dress code.
ยังไงครับยังไงครับ
Referee's given it.
ศศลักษณ์จะเปิดลูกนี้ ไม่ผ่าน ส่งให้กับชนาทิพย์ส่งให้กับสุพนัทไม่ผ่านโอ้โห นี่ครับชนาทิพย์เปิดลูกนี้ให้กับสุพนัทเหมือนตาสุพนัทเหมือนตาจะยิงและส่งลูกนี้ส่งให้ธีรศิลป์แดงดาโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนโอ้โห
Offside.
พี่มุ้ยเอ้ยน่าจะถอยไปนิดนึง ส่งลูกนี้ นี่ครับสุพนัทครับแทงลูกนี้ให้ธีรศิลป์ครับธีรศิลป์นี่ยอกนิดนึงแล้วก็สักโล่งๆครับโอ้โห ศิวรักษ์เซตไม่ได้ลูกนี้ครับธีรศิลป์ครับธีรศิลป์แดงดาครับ
Moment that needed composure, and he had plenty of it.
มีกันหลอดนิดนึงแล้วก็ยิงครับ
Well, good late these fostered by Guardiola.
ตอนนี้ทีมชาติไทยขึ้นมานำทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Fragile lead though.
1-0
To sit on this.
เรามาดูว่าเราจะยิงเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าเราจะโดนยิงกลับ
Hardly anything between the sides.
เปิดลูกนี้ ยังไงครับโอ้โห
Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick.
ศศลักษณ์ยังไงลูกนี้จะเปิดว่ายังไง มาแล้วมาแล้วสุพนัทเข้ามาแล้วครับไม่ผ่านครับสุภชัยครับ
Who's going to get there?
เอาส่งโอ้โห ตอนนี้ทีมบุรีรัมย์ตีเสมอเลยครับด้วยนักเตะบราซิลใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
Stop him. I think that defence there thought they were in
นะครับศูนย์
and they had him where they wanted, yet somehow
ไม่เป็นไร
the scoring position that didn't see him on.
สุพนัทส่ง
It's really crafty business, that.
ทองเบียร์ ธีรทองแทนลูกนี้ธีรศิลป์ยังไงส่งลูกนี้สุพนัทโล่งๆครับโอ้โห ลูกนี้ไม่กี่จังหวะเองโอ้โห สุพนัทเหมือนตาครับ
Really awkward. I just think it's clever positioning from clever movement, and when all of that is synchronized with the right pass,
เดี๋ยว อะไรนะ
that's what happens.
PES21 นี้นักเตะไทยจะมีหน้าหลายคนนะ เขาจะอัปเดตมาแล้ว
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
มาอีกแล้วครับ นี่ครับ ผ่านชนาทิพย์ครับ ชนาทิพย์ครับชนาทิพย์มาอีกแล้วครับ ไม่ ธีรบุญมาชั้นธีรทองลูกนี้ยังไงครับซับลูกนี้ครับโอ้โหเจ้าอุ่นธีรทรครับ
Looking to run away with it. The lightness of step, the sharpness of movement.
แบ็กซ้ายของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโอ้โห
Sure how
ซัดลูกนี้แต่ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ซะด้วย
such a happy ending after such a splendid
วันนั้นโคตรโชคดีเปิดได้
did fool that defence and you wonder what he was going to do next. So the lead now is 2. Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
มาอีกแล้วครับ
I'm not sure they can gather themselves.
แทงลูกนี้ให้กับธีรศิลป์อีกแล้วครับธีรศิลป์ครับลูกนี้ซักโล่งๆครับโอ้โหธีรศิลป์แดงดา
All too easy. They are in danger of
ตอนนี้ทีมชาติไทยขึ้นมันนันทีมบุรีรัมย์3-1
fabulous. All his own doing. Yeah, I think he just thought about trying his luck
ไม่ใช่แล้ว4แล้วโอ้โหนับผิด โทษ
Why bother when you can worm your way through defence like that?
ต้องขออภัยด้วย
It's terrific play to get through and score.
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
So now the difference is 3. Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way.
บุรีรัมย์ก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ
Yeah, that's top defending and preventing
สอนพรหมรัตแทงลูกนี้ครับ
open up many possibilities.
ไม่ผ่านครับ นี่ครับ เขาจะมาอีกแล้วครับศศลักษณ์ครับ ลูกนี้ไม่ผ่านทอมเบียครับ หมดเวลาครึ่งแรกทีมชาติไทยบุกมันนำไม่ใช่เปิดบ้านมัน โอ้โหลิ้นพันกัน <laughs> ทีมชาติไทยนำ4-0ทีมบุรีรัมย์โอ้โหกูพูดอะไรของกูเนี่ยลิ้นพันกันตลอด เป็นคนพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ไม่เปลี่ยนเหมือนกัน
Here we go again then. Well, there's going to change to either side during the break. Battles to win it back.
บอลออกหลังไป ลูกนี้ชนะทิพย์ครับไม่ผ่านง่ายๆนะครับ
Forward it goes.
มาอีกแล้วครับไม่มาแล้วไม่ใช่ ลูกนี้ให้กับธีรศิลป์ธีรศิลป์ส่งกลับให้สุพนัทครับสุพนัทจะแหวกลูกนี้มาแล้วครับสุพนัทครับลูกนี้นะครับเปิดลูกนี้ให้กับธีรศิลป์ไม่ถึงขาธีรศิลป์ครับโอ้โห
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were
โอ้โห
very annoyed. The referee's awarded a free kick.
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวดีกว่า เอาไปที่วัด ดันสุภโชคขึ้นไปเล่น ไม่ใช่สุภชัย แล้วก็เอาจะเอาลงไทย เอกนิษฐ์แล้วกัน แทนชนะทิพย์ ต้องสีตังแทนใครเด็ก สุภโชค ตอนนี้บุรีรัมย์ ขึ้นมาบุตรแล้วครับไปผ่านแล้วครับเปิดลูกนี้ให้โอ้โห บอลไม่เข้าขาครับยังไงครับนี่ครับสุภชัยครับมาแล้วครับสุภชัยใจเด็ดครับ มาแล้วครับลูกนี้ครับแหวกนิดนึงครับแล้วก็ แหวกโอ้โหไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านพรรษา
Take too much imagination to guess what would have happened otherwise.
มาครับธีรทรมาอีกแล้วครับแหวกลูกนี้ครับธีรทรครับมาอีกแล้วครับลูกนี้ยังไงครับไปแล้วครับธีรทรมาแล้วครับลูกนี้ครับแล้วก็ลูกนี้ครับซักเต็มข้อล่อเต็มแข้งโอ้โห โคตรสุดยอดเลยพี่อุ่นของเราโอ้โห
Comfort, yet more comfort, easing away. Are really On any straight passes in midfield. We're talking seconds from interception to the back of the net. It's counter-attacking heaven.
สกัดลูกนี้พี่อุ้มของเรามาอีกแล้วครับแล้วก็แหวกลูกนี้นิดนึงครับแล้วก็เปิดลูกนี้ให้กับสุปนัทมือโอ้โหไม่ถึงศิวรักษ์โอ้โห
Plays it over to the other flank.
สุปนัทครับไม่ผ่านอุ้มของเราครับแทงให้ลูกนี้ให้ ครับเอกนิษฐ์ปัญญาครับ
It on out wide. Found its target.
เอกนิษฐ์ครับลูกนี้ครับสักเองยังไงครับโอ้โห เข้าประตูไปแล้วครับ
This is as ruthless
เอกนิษฐ์ปัญญาครับผมมาแทนที่ชนาทิพย์
Well, I think we've got past humiliation now.
ยิงได้เลย
This could be doing some real psychological damage.
โอ้โห นี่ครับ แปะด้วยใจซ้ายโอ้โหเข้าเสาสองไปเลย เสวรักษ์หมด10เซฟครับ มาแล้วครับลูกนี้ยังไงครับ
Tries to switch the play.
นี่ครับธีรทรครับมาอีกแล้วครับเจ้าอุ้มของเราครับมาอีกแล้วครับแล้วก็แหวกนิดนึงครับแล้วก็แทงให้กับสหรัฐอยู่เย็นครับสหรัฐอยู่เย็นให้เอกนิษฐ์ปัญญาครับเอกนิษฐ์ปัญญา
The ball's come loose and the chip it on.
แทงลูกนี้ให้ครับ
Well read, he sorted that out. Board shows there will be 3
ขออภัยนิดนึงมีขัดข้องนิดนึงเมื่อกี้ อ่ะมา ลูกนี้ครับจะหมดเวลาแล้วครับสหรัฐอยู่เย็นครับเปิดลูกนี้ให้สุปชัยใจเด็ดครับลูกนี้ขอสักทีลูกหนึ่งครับโอ้โหไม่เข้าโอ้โห
Now, and there goes the final whistle. Demolition, destruction, annihilation. They simply ran away with it. To summarise what we've seen today then, Jim, I think it's all about setting the right tone at the start of the match, and if you can find an early goal, it just energizes everyone.
โอ้ หมดเวลาการ แข่งขัน ทีมชาติ ไทย ชนะทีมบุรีรัมย์6-1ครับ
More fluid as a result of the early goal.
เรามาดูดาวสันโลกับ ใครต้องเป็นโอ้ไม่ใช่อุ้มเหรอ
Many thanks to Good afternoon.
โอ้โหใช่ธีรศิลป์เฉยอ่ะไม่เป็นไรคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรมารอดูกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ